วันนี้อีกหนึ่งวันที่ขึ้นขับรถสไลด์ อ่ะ มึงเอาไอ้สองอันนี้ทิ้ง
หมดเป้ากิน
อ่ะ สองอันนี้ด้วยทิ้ง
ไปเอาเครื่องมือที่ไหนเนี่ย
ไป
บ้านพี่ไงที่พักไอ้ที่รถพี่ไง
ฮะ
เครื่องมือไม่มีเลยของเราอะ
เอาออก เอาไปลงก่อนสิ เอาเบาะนี้ออกเบาะนี้ก็หลุด ออกไป หยิบอันนี้ มีอะไรมั่งเนี่ย
มีสายชาร์จ
มันไม่ได้จ่ายตังค์เองไงหมดแล้วก็เบิกซื้อนะ ซื้อหยิบไม้หมดมันคือสายอะไร
สายไฟ
ฮะ
ฉาก
ฉาก นั่นแหละ
ปืน กระเป๋า
ไหนปล่อยดูสิเปิดดูที่มีอะไรในนั้น เอาเฟี้ยงทิ้งไป อ่ะนี่
ไรเนี่ย
หยิบนี่ใส่นู่น
ใส่นี่
ใส่ไหน
ใส่นี่
นั่นมันแกะใส่แกะ นั่นมีกี่อันน่ะ
อ๋อมีเพียบ
เพียบเลยนะโอเคนะ
เพียบ เพียบ
ไม่มีก็ซื้ออันนี้ ใส่เข้าไป
อ๋อ เพียบเลยนะไม่ต้องซื้อแล้วพี่
ไม่ใช่เงินมันไง
ไม่ได้
มันซื้อซื้อซื้อแล้วมามันก็ทิ้ง เอาไปทิ้งไป เอาเนี่ยสองอันนี่ทิ้ง
ไหน
เนี่ย
กล่องไอ้เครื่องมือวะ
เอาทิ้งไป
โอ้เข็มนี่วะ
ทิ้งไป นั่นลงไป
ถากเอาไป ถากเอาไปเลย
นั่นลงไปด้วยนั่นน่ะ
ไปนู่น
นั่นแหละนั่นแหละมันไอ้น็อตน่ะลงไปให้หมดเลย ตังน่ะ ใส่ตรงนี้ นั่นแหละ
มันไม่เข้า
เอา ฉากลง เร็วลูกค้าเขาเร่งเอานี่ลงไป
เดี๋ยวดิใจเย็นไม่เข้ากัน ออกเข้าแล้ว
โอเคเอาฉากลงไป พอเนี่ยมันวางมันไม่กระเดิดไง เอ๊ะสั่งไม่รู้เรื่องหรือว่าให้ลงไปวางไปโน่น ไปเก็บไปวางที่พื้นนู้นก็ได้เดี๋ยวเก็บที่พื้นทีนึงเอาเบาะมาแต่เนี่ยเบาะก็จะปิดได้แล้วมันจะมีตัวล็อก เบาะมันจะไม่หลุด นี่อะไรเนี่ย นะเพียบ
อืม
นะมันไปออกไปก็ซื้อนะ ใช้เงินบริษัทเนี่ยซื้อดูนะ แล้วมันจะเต็มไปหมด วางไว้นี่ก่อนเอาวางไว้ตอนนี้ทิ้งไป มันจะดูเพราะจำเป็น เนี่ย ซื้อใหม่เข้าไป แล้วเนี่ยมันก็ซื้อใหม่อีก อีกว่าอันนี้ทิ้งมันจะไว้เฉพาะจำเป็นไง เนี่ยอยู่บนหลังคา เนี่ยอีกอันหนึ่งวางไป นี่อะไร นั่นแหละ อยู่บนหลังคาเนี่ย
ตีของแสง ทางนี้มีไหมนี่ดู
เนี่ยทั้งนั้นแหละ
ยัดแม่งมั่ง ท่านเนี่ย จำได้นะ
เต็มไปหมดอ่ะเนี่ยทั้งนั้นแหละเนี่ย ออกมา
วางไว้ไอ้ตัวนั้นเลย
รู้ว่าที่ชาร์จมันเยอะไปไหน ดูมาอีกล้วงไหมหมดทั้งน้อยอ่ะหยิบล้วงมา หยิบมาล้วงมา ทิ้งให้หมด อันนั้นเก็บหนังสือเก็บ ดูที่มีอีกไหม
นี่บินเลยมั้ง
ล้วงเข้าไป หมด
ไม่มีแล้วครับมีได้ เดี๋ยวรถ
ไม่มีนู้นมาหยิบไม้หมดในนู้นอ่ะหยิบมา เบาะไม่มีที่นั่งเลยไง มีแต่ของเละไปหมดเลย ป้ายทะเบียนเอาไว้มา โอเค ใส่เข้าไปเก็บเข้าไป แล้วเหยียบเดี๋ยวกลับมาค่อยนั่นทิ้งเอาถุงมาใส่ ไปหาถุงมา